ในขณะที่ภูมิใจไทยนะครับก็ย้ำจุดยืนเหมือนเดิมคืองดออกเสียงนะครับสสของพรรคจะงดออกเสียงในวาระ3นะครับคุณจุรินทร์
ค่ะ
ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะ เมื่อวานนี้คือประเด็นเนี่ยที่นักข่าวถามคุณจุรินทร์ถามกันเยอะๆก็คือเรื่องสวเขาจะคว่ำร่าง นะท่านจะมีความเห็นว่าอย่างไร
ค่ะ แล้วคุณจุรินทร์โดนกล่าวหาว่าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเอา อำนาจเนี่ยใส่พานให้กับคนบางคน นะซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ก็ค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะคุณจุรินทร์เนี่ยก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยประชาธิปัตย์ก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถนะในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเขาก็ยื่นไปทั้ง6ฉบับแต่มันผ่านในสภาตามกระบวนการทุกอย่างเนี่ยผ่านมาแค่ฉบับเดียวเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ก็ทำอย่างดีที่สุดแล้วแต่ส่วนจะผ่านไม่ผ่าน คุณจุรินทร์บอกผมก็ไม่มีอำนาจในการจะไปบังคับใครได้อะนะคะว่าจะต้องผ่านเท่านั้นน่ะนะคะมันทำไม่ได้ ก็ทำแบบสุดความสามารถแล้วแต่ส่วนจะผ่านไม่ผ่านก็ไม่สามารถไปสั่งคนอื่นให้ปฏิบัติตามแนวทางของประชาธิปัตย์ได้ ยืนยันว่าการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้ไม่ได้ใส่พานไปให้กับพรรคใดพรรคหนึ่งถ้าดูประโยชน์ของพรรคการเมืองก็มีได้มีเสียทุกพรรคหากเอาประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นที่ตั้งก็คงแก้ไขไม่ได้เราต้องถือหลักการว่าการแก้รัฐธรรมนูญต้องนำสู่ความเข้มแข็งของระบบพรรคการเมืองระยะยาวหรือเปล่าและนำไปสู่ความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตยระยะยาวหรือไม่นะคะ
ครับ